มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนสธ.ยืนยันนะคะ นักศึกษา ปริญญาตรี อาชีวะ ได้เงินเยียวยา 2,000 ค่ะ ตามที่เครือข่ายคนรักอาชีวศึกษาแห่งประเทศไทยออกแถลงการถึงนายกรัฐมนตรี แก้ไขปัญหาหลังนักศึกษาปริญญาตรีในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา หรือว่าสอศ.จำนวนกว่า 13,000 คนนะคะ ตกหล่นไม่ได้รับเงินเยียวยาจากโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนและก็นักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์จำนวน 2,000 บาทค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้รับทราบในหลักการเรื่องการจ่ายเงินเยียวยานักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 2,000 บาท ในส่วนของนักศึกษาอาชีวศึกษาระดับปริญญาตรีทั่วประเทศจำนวน 23 แห่งนะคะ นักศึกษาจำนวน 13,000 คนที่ตกหล่นไป ยืนยันว่านักศึกษากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาอย่างแน่นอน และจะมีการสั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการ อาชีวศึกษาเร่งรัดกระบวนการต่างๆ ให้ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ